สวัสดีครับ 1 ชั่วโมงได้เท่าไหร่คลิปนี้ก็มาอยู่กันที่ นิฟเฮมฟิลด์ 02 นะครับ map นี้เป็นยังไง น่าฟาร์มไหม ต้องเตรียมตัวยังไง 1 ชั่วโมงได้เท่าไหร่ คลิปนี้มาดูกันครับ สำหรับ นิฟเฮมฟิลด์ 02 นะครับ ก็เป็น map ล่าแหวน Dullahan อีก map หนึ่งนะครับ สำหรับใครที่ฟาร์มอยู่ที่ map Skeleton เนี่ยแล้วรู้สึกว่าคนเยอะเกินไปนะ ก็อาจจะเลี่ยงมาฟาร์ม map นี้ก็ได้นะครับ map นี้มี monster 6 ตัวด้วยกันนะครับ ตัวแรกเป็นเจ้า Lude ครับ ตัวที่2 Hylozoist นะ ตัวที่3 Gibbet ครับ ตัวที่4 Dullahan ครับ ตัวที่5 Loli Ruri ตัวที่6 Bloody Murderer นะครับ ทีนี้มาดูกันครับ แต่ละตัวเนี่ย drop อะไรกันมั่ง ตัวแรก Lude ครับ ก็จะ drop อีลูเล็ก ผ้าวิทและก็ใบ heal level 3นะครับ ใบ heal level 3เนี่ยเมื่อก่อนเห็นเขารับกันอยู่นะ แต่ทุกวันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ยังใช้กันอยู่หรือเปล่า ตัวถัดมา Dullahan ครับ Dullahan ก็จะมีแหวน Dullahan แมนนะครับ แมนนี่ drop ทั้งแบบรูแล้วก็แบบตันเลยนะ ตัวต่อมา Gibbet ครับ ของ drop ก็จะมีเลดเกมกับไม้ผี ตัวถัดไป Loli Ruri ครับ ของ drop ก็จะมีอีลู ลูน่าบุตครับ ลูน่าบุตนี่ใช้ combo กับลูน่าโบนะครับ จะได้ DEX +1 max HP 50 ครับ แล้วก็ HP regen อีก 10% นะ ต่อไป high class เข้าก็อาจจะได้เห็นลูน่าโบนะครับ ตัวถัดมาเป็น Bloody Murderer ครับ ของ drop ก็จะมีโอลิ Mister Scream ครับ แล้วก็ Kitchen Knife นะ หน้ากาก Mister Scream นี่ใช้ทำหน้ากาก Alarm นะครับ หน้ากาก Alarm เนี่ยถ้าเอาไป combo กับหมวกแม่มดนะครับ จะทำให้เราใช้ขนมผิงแรงขึ้น 200% นะ ขนมผิงนี่จะ drop อยู่ในดันทอยนะครับ Kitchen Knife เนี่ยจะบวก crit rate ให้เรา 30% นะครับ แล้วก็ตีกึ่งมนุษย์แรงขึ้น 3% ถ้าเราใช้ฆ่าสัตว์เนี่ยเรามีโอกาสจะได้รับน่องไก่นะครับ 50% ตัวต่อมาเป็น Hylozoist ครับ ของ drop ก็จะมีอีลูเล็ก สิ่งที่ต้องระวังสำหรับแบบนี้นะครับ ก็จะเป็น monster 3 ตัวนะ คือเจ้า Dullahan Loli Ruri นะครับ แล้วก็ Bloody Murderer นะ ไอ้3ตัวเนี่ยครับ เลือดมันเยอะมากแถมตีแรง skill แรงด้วยนะครับ skill ที่ต้องระวังสำหรับ Bloody Murderer ก็เป็น Sonic Bow level 5 นะ ผมโดนอยู่ประมาณ 4,000 นะครับ damage เจ้า Loli Ruri ก็จะเป็น skill ใบ level 10 ครับ แล้วก็ Soul Strike ธาตุมืดนะครับ ส่วน Dullahan เนี่ยที่ต้องระวังก็เป็น skill ตีเคแตกนะครับ มันตีเราทีเดียวเคแตกเลยนะ มาดูกันต่อในส่วนของการ์ดครับ การ์ด Hylozoist เนี่ยถ้าเราใส่ครบเซตพ่อค้านะ เราจะได้ SP 2 ทุกครั้งที่ทำการโจมตีนะครับ แล้วก็ Memorize แรงขึ้น 10%บวก luck ให้เราอีก 10 หน่วยนะครับ ถ้าเราใส่ครบเซตพ่อค้าเนี่ย เวลาเราโจมตี monster ตายนะครับ เรามีโอกาสจะได้รับ OPB แล้วก็มีโอกาสอีก 20%นะครับ ที่จะสะท้อนเวท การ์ด Gibbet เนี่ย ถ้าหมวกเราบวก0ถึงบวก5นะครับ เราจะได้กันเวทอีก 5 หน่วยนะ การ์ด Dullahan เนี่ยจะบวก cri damage ให้เรา 10%นะครับ แล้วก็บวก cri rate ให้เรา 7 แต้ม ถ้าเราโจมตี monster ประเภทมังกรนะครับ การ์ด Lude เป็นการ์ดเซต novice นะครับ ถ้าเราโดนโจมตีด้วย damage ทางกายภาพเนี่ย จะมีโอกาสใช้ Endure Level 1 นะครับ ถ้าเราใช้การ์ดใบนี้คู่กับการ์ดคูปเราจะได้ Max HP เพิ่มมา 300 นะครับ ใบถัดไปเป็น Loli Ruri ครับ ถ้าเราโดนโจมตีด้วย damage ทางกายภาพเนี่ย มีโอกาส 5%นะครับ ที่เราจะใช้ heal level 3 ใส่ตัวเอง การ์ดใบนี้เป็นการ์ดเซต mage นะครับ ใบสุดท้ายเป็นการ์ด Bloody Murderer ครับ จะบวก cri damage ให้เรา 10%นะ แล้วก็จะบวก cri rate ให้เรา 7 แต้ม ถ้าเราใช้การ์ดใบนี้โจมตี monster ประเภทแมลงนะครับ ของสวมใส่ผมก็ยังเหมือนเดิมนะครับ เสื้อผมเลือกใส่การ์ดแม่มดมานะครับ hood ผมใส่การ์ด Whisper นะ แล้วก็รองเท้าเป็น Temp AGI บวก3ไม่ off นะครับ มีเพิ่มเติมเป็นส่วนของคอร์สครับ ผมใส่คอร์ส AGI บวก0มานะครับ แล้วก็ปีกคิริน Attack Speed 1 นะสำหรับการฟาร์ม 1 ชั่วโมงที่นี่นะครับ ผมใช้เป็นยาเร่ง 2 ขวด แล้วก็ bubble gum อีก 2 อันนะ มาดูกันครับ 1 ชั่วโมงที่นี่ผมจะได้อะไรกลับไปมั่ง ตอนนี้ก็ครบ1ชั่วโมงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ย้ายของมาให้พ่อค้าขายเหมือนเดิมนะ การฟาร์ม1ชั่วโมงที่นี่ ผมได้ขยะกลับมาทั้งหมด 213,200 เซนีครับ แล้วก็ red gem อีก 7 อันนะ อีลูเล็ก 1 ก้อน ผ้าวิท2ใบไม่รู้ราคานะครับ เดี๋ยวคิดราคาขาย NPC นะ แล้วก็หน้ากากมิสเตอร์สครีมอีก 1 อันนะครับ ไม่รู้ราคาเหมือนกันนะ รวมยอดนะครับ 1 ชั่วโมงที่ map นิมเฮมฟิล02 นะ ผมได้เงินกลับมาทั้งหมด 215,482 เซนีครับ มาฟังบทสรุป map นี้กันครับ map นี้เนี่ย monster เก่งกันทั้งนั้นเลยนะครับ แถมเลือดเยอะอีกด้วย ตีแรง skill แรงนะครับ แต่ถ้าเราใส่การ์ดแม่มดมาแล้วเนี่ยเรื่อง skill ก็จะไม่มีปัญหานะ การฟาร์ม1ชั่วโมงที่นี่ของผมนะครับ ผมใช้ปลาไปประมาณ 300 ตัวนะ ค่อนข้างเปลืองเลยนะครับ ของดีของแบบนี้ก็เป็นการ์ด Hylozoist นะครับ เป็นการ์ดเซตพ่อค้านะ แล้วก็ Eye of Dullahan ครับ กับ Kitchen Knife สำหรับอาชีพที่ผมคิดว่าดีที่สุดสำหรับแบบนี้นะครับ ผมยกให้เป็น Crusader กับ Hunter นะครับ เหตุผลคือ monster แบบนี้มันเก่งครับ เราไม่อยากปะทะกับมันนานนะ ยิ่งปะทะนานยิ่งเปลืองปั๊ม ให้ใช้ Crusader กับ Hunter เนี่ย รีบใช้ skill burst damage นะครับ อีกเหตุผลหนึ่งก็คือ Crusader กับ Hunter เนี่ย มันไม่จำเป็นต้องใช้ชนแก้วนะครับ มันจะทำให้เราประหยัดงบไปด้วยนะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าชอบถ้าถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ